ถอดรหัสความสำเร็จ ปั้น MVP วอลเลย์บอลที่ชื่อน้องพรีม คุณญา 1. เกริ่นนำ มุมมองใหม่ของความสำเร็จในโลกกีฬา เมื่อเราพูดถึงความสำเร็จของนักกีฬาดาวรุ่ง ภาพแรกที่ปรากฏในความคิดของคนส่วนใหญ่ มักจะเป็นภาพของการฝึกซ้อมอย่างหนักหน่วง การทุ่มเทในสนาม และพรสวรรค์ที่โดดเด่น แต่เคยสงสัยหรือไม่ว่า เบื้องหลังหยาดเหงื่อและชัยชนะเหล่านั้น มีปัจจัยอื่นใดซ่อนอยู่ เรื่องราวของน้องพรีม คุณัญญา ศิริประทุม นักกีฬาวอลเลย์บอลเยาวชน ผู้มีผลงานโดดเด่น จะเผยให้เราเห็นสูตรลับที่ซับซ้อนกว่านั้น ชัยชนะของเธอไม่ได้เกิดจากความมุ่งมั่นของตัวเธอเพียงลำพัง แต่เป็นผลลัพธ์ของการสร้างเครือข่ายแห่งการสนับสนุนที่แข็งแกร่ง และมองไม่เห็น เพื่อที่จะเข้าใจเบื้องหลังความสำเร็จนี้ เราต้องมาทำความรู้จักกับผลงานอันน่าทึ่งของเธอกันก่อน 2. น้องพรีม คุณัญญา ศิริประทุม ผลงานที่การันตีความสามารถ ในฐานะนักกีฬาของโรงเรียนกีฬาเทศบาล 2 วัดสว่างคงคา น้องพรีมได้สร้างชื่อเสียงและพิสูจน์ฝีมือ ผ่านการแข่งขันในเวทีต่างๆ อย่างต่อเนื่อง ผลงานที่โดดเด่นของเธอเป็นเครื่องยืนยันถึงศักยภาพที่แท้จริง ผลงานเด่นปี 2567 แชมป์ชายหาดอปทเหรียญทองระดับประเทศ U14 เหรียญเงินชายหาดอปทระดับประเทศครั้งที่ 2 แชมป์ชายหาดยูโรเค้ก U14 ภาคอีสาน ผู้เล่นแชมป์ 7 HD แชมป์ในร่มอปทภาคอีสาน U14 ครั้งที่ 1 และ 2 ผลงานเด่นปี 2568 แชมป์ยุวชนเอสโคล่า U16 อีสานบน ผู้เล่นยอดเยี่ยม Domestic Power ผลงานเหล่านี้คือเครื่องพิสูจน์ความสำเร็จที่จับต้องได้ แต่ปัจจัยที่สร้างความสำเร็จนั้นอยู่ลึกกว่าแค่ในสนามแข่งขัน แล้วอะไรคือสิ่งที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังถ้วยรางวัล และความสำเร็จมากมายนี้ คำตอบนั้นซับซ้อนและน่าสนใจกว่าที่เราคาดคิด 3. ปัจจัยสำคัญสู่ชัยชนะ เมื่อทีมเวิร์กไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในสนาม การสร้างนักกีฬาที่มีศักยภาพสูงอย่างน้องพรีม ไม่ใช่เรื่องของการเปิดรับสมัครหรือสอบคัดเลือกตามปกติ เพราะวิธีการดังกล่าวอาจทำให้ได้นักกีฬาที่ขาดคุณภาพ และไม่สามารถแข่งขันในระดับสูงได้ แต่เบื้องหลังความสำเร็จคือการวางรากฐานที่ลึกซึ้งกว่านั้น ซึ่งประกอบด้วยปัจจัยสำคัญ 2 ประการ 3.1 พลังของสัมพันธภาพ รากฐานที่มองไม่เห็น หัวใจสำคัญของการพัฒนานักกีฬาในกรณีนี้ คือการสร้างสัมพันธภาพที่เหนียวแน่นระหว่าง 4 ฝ่ายหลัก ได้แก่ ตัวนักเรียน โค้ช ผู้ปกครอง และบุคคลที่เกี่ยวข้อง นี่ไม่ใช่แค่การสร้างความสัมพันธ์ทั่วไป แต่เป็นแคมเปญการทาทามตัวผู้เล่นที่ต้องใช้ทั้งศาสตร์และศิลป์ กว่าจะได้เด็กคนนี้มาร่วมทีม ต้องสร้างเงื่อนไข สัมพันธภาพ ระหว่างบุคคล โค้ช ผู้ปกครอง ทั้งสร้างมิตรไมตรี สร้างความร้าวฉาน คำกล่าวนี้เผยให้เห็นความจริงอันเข้มข้นของการเฟ้นหาดาวรุ่ง คำว่าสร้างความร้าวฉาน คือภาพสะท้อนของโลกแห่งความเป็นจริง ที่การแข่งขันไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในสนาม มันคือการเจรจาต่อรองที่เดิมพันสูง การตัดสินใจที่ยากลำบาก และอาจหมายถึงการสร้างแรงเสียดทานกับโค้ชหรือสถาบันอื่น ที่ต้องการตัวนักกีฬาคนเดียวกัน การสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจกับครอบครัว จึงกลายเป็นสมรภูมิที่สำคัญที่สุด ซึ่งเป็นรากฐานที่ทำให้ทุกฝ่าย พร้อมจะทุ่มเทและสนับสนุนการพัฒนานักกีฬาไปในทิศทางเดียวกัน 3.2 บทบาทของโค้ชมากกว่าแค่ผู้ฝึกสอน บทบาทของโค้ชในเส้นทางนี้ขยายขอบเขตไปไกลเกินกว่าการสอนเทคนิคและวางแผนการเล่นในสนาม แต่คือการเป็นผู้ลงทุนและผู้สร้างศรัทธาอย่างแท้จริง การลงทุนที่จับต้องได้ของโค้ชคือหลักฐานที่ใช้สร้างความเชื่อมั่นให้กับครอบครัว การลงทุนรอบด้านไม่ใช่แค่การสอน แต่ต้องทุ่มเททั้งแรงใจ แรงกายและเงิน เพื่อสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการพัฒนาของนักกีฬา การจัดหาสวัสดิการ การมอบสวัสดิการต่างๆ จากโค้ชเพื่อได้ตัวเด็กเข้าทีม คือเครื่องพิสูจน์ความมุ่งมั่นและความจริงใจ เป็นการแสดงให้ครอบครัวเห็นว่าโค้ชพร้อมจะดูแลอนาคตของบุตรหลานอย่างดีที่สุด การสร้างศรัทธา การลงทุนที่กล่าวมาทั้งหมดมีเป้าหมายสูงสุด คือการสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจ และความไว้วางใจของครอบครัว เพื่อให้ผู้ปกครองมั่นใจที่จะฝากอนาคตของบุตรหลานไว้ในการดูแล เรื่องราวของน้องพรีมได้ให้บทเรียนที่สำคัญว่า การปั้นนักกีฬาที่ประสบความสำเร็จไม่ใช่การทำตามสูตรสำเร็จเพียงสูตรเดียว 4. บทเรียนจากเส้นทางของน้องพรีมไม่มีสูตรสำเร็จตายตัว กรณีของน้องพรีมตอกย้ำแนวคิดที่ว่าการพัฒนานักกีฬาแต่ละคนไม่มีสูตรสำเร็จตายตัว เพราะนักกีฬาแต่ละคนมีพื้นฐานและปัจจัยแวดล้อมที่แตกต่างกัน จริง การปั้นเด็กแต่ละคนมันมีองค์ประกอบแตกต่างกัน เพราะพื้นฐานเด็กแต่ละคนไม่เหมือนกัน ความซับซ้อนที่มองไม่เห็นนี้ คือสิ่งที่คนนอกวงการอาจไม่เคยเข้าใจอย่างถ่องแท้ เป็นความจริงที่สะท้อนผ่านมุมมองของคนในที่ว่า คนทำจะเข้า คนไม่เคยทำคิดว่ามันง่าย อะไรก็ได้ มันไม่ง่ายอย่างที่เขาคิด แต่คนทำจะเข้าใจ ปัจจัยภายในอย่างแรงจูงใจ และปัจจัยเกื้อหนุนของเด็กแต่ละคนไม่เหมือนกันทำให้โค้ชและผู้ปกครองต้องทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิด เพื่อปรับวิธีการสนับสนุนให้เหมาะสมกับนักกีฬาคนนั้นโดยเฉพาะ ซึ่งสิ่งที่ทุกคนในทีมสนับสนุนต้องมีร่วมกันคือ ความอดทน ความเสียสละ และความมุ่งมั่นอย่างถึงที่สุด ท้ายที่สุดแล้ว ความสำเร็จของนักกีฬาดาวรุ่ง จึงเป็นภาพสะท้อนของการทำงานร่วมกันของทุกฝ่ายอย่างแท้จริง 5. บทสรุป ความสำเร็จคือผลลัพธ์ของระบบนิเวศที่แข็งแกร่ง ความสำเร็จอันน่าทึ่งของน้องพรีม คุณัญญา ศิริประทุม ไม่ได้เกิดจากการฝึกซ้อมอย่างหนักเพียงลำพัง แต่เป็นผลผลิตจากระบบนิเวศ Ecosystem ของการสนับสนุนที่แข็งแกร่งและซับซ้อน ซึ่งมีรากฐานมาจากสัมพันธภาพ ความไว้วางใจ และการทุ่มเทอย่างมหาศาล จากทั้งโค้ช ครอบครัว และผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่าย เรื่องราวของเธอได้มอบบทเรียนอันทรงคุณค่าแก่วงการกีฬาเยาวชนว่า เบื้องหลังทุกเหรียญรางวัล และความสำเร็จที่เจิดจ้าในสนาม คือการทำงานเป็นทีมที่ยิ่งใหญ่นอกสนาม ซึ่งประกอบด้วยความเสียสละ ความอดทน และความเชื่อมั่นที่ทุกฝ่ายมีให้กันเสมอ